ดูนี่สิเป็นไง โอ้ยเธอมันโชคดีจังเลยอิจฉา
อืม งี่เง่าจริง ที่โรงเรียนตอนนี้มีแฟชั่นใหม่ในหมู่สาวๆที่มีแฟน นั่นก็คือพวกเขาใส่เสื้อคลุมของแฟนมาโรงเรียน ผมเดาว่า มันเป็นวิธีที่พวกเขาอวดได้ถึงชีวิตโรแมนติกแสนสุข แต่ผมยังโสด มันเลยไม่เกี่ยวกับผม
อรุณสวัสดิ์นะเซนกา
โอ้ เช้าแล้ว ผมไม่มีแฟน แต่ผมแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ มิโฮะโทยามะ เธอน่ารักมาก และมีส่วนเว้าส่วนโค้งอย่างฮอต โอ้ และเธอเพิ่งเรียกชื่อผมด้วยน้ำเสียงน่ารักนั่น แล้วจะไปไม่ให้หลงรักเธอได้ยังไง
วันนี้ทุกคนดูคลึกครื้นจังเลยนะ
ใช่ ฉันเดาว่าแฟชั่นการเอาเสื้อแฟนมาใส่ มันทำให้ทุกคนเป็นแบบนี้
<laughs> ทุกคนมีความสุขกันจัง
มิโฮะสวมเสื้อกั๊กแทนเสื้อวอร์ม ดูจากขนาดแล้ว ต้องเป็นของเธอเองแน่
โล่งใจอย่างนั้นเหรอ
ๆฮะ โอ้ฉันเหรอ <laughs>
เซนกะฉันไม่เห็นนายใส่เสื้อวอร์มแบบนั้นบ้างเลยอะ
เออ ใช่ ฉันไม่มีนะ
อ๋อเข้าใจละ
ผมรู้สึกสมเพชตัวเอง ที่ผมต้องโกหกแบบนั้นออกไป ความจริงแล้วคือ ผมไม่มีใครให้เอาไปยืมใส่มากกว่า
นี่นายไม่หนาวบ้างเหรอ
ไม่ ฉันสวมชุดแบบอุ่นท้องนะ
แบบอุ่นทองเนี่ยนะ <laughs> ฉันเห็นภาพของคุณปู่ของฉันแวบเข้ามาเลยอะ
ของฉันเป็นแบบทันสมัยต่างหากล่ะ โอ้ เธอน่ารักมาก เวลาที่เธอหัวเราะ ฉันรู้ดีว่าที่ของผมอยู่ตรงไหน ดังนั้นผมจึงไม่พยายามจีบเธอ ผมแค่มีความสุขที่ได้คุยกับเธอแบบนี้บ้างเป็นบางครั้ง นั่นคือสิ่งที่ผมคิด ไม่กี่วันต่อมา
เซนกาอรุณสวัสดิ์นะ
อรุณสวัสดิ์ครับ ฮะ วันนี้เธอใส่เสื้อวอร์มมานี่นะ รอคอย
ใช่ใช่ฉันยืมมานะ
ไม่มีทาง เธอมีแฟนใหม่แล้วเหรอ ก็ไม่คิดว่าคนน่ารักอย่างเธอจะโสด
เซนกานายดูไม่ค่อยโอเคเลยนะเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้จริงเหรอ จู่ๆก็รู้สึกอยากไปเข้าห้องน้ำ <sighs> เวนเอ้ย ทำไมผมถึงรู้สึกหึงขึ้นมาได้ ทำไมผมถึงไม่พอใจที่ได้คุยกับเธอเหมือนเมื่อก่อน ผมไม่ควรเศร้าที่เธอมีแฟน ผมมันน่าเวทนา แต่ก็สงสัยว่าเธอเดทกับผู้ชายแบบไหน อาจเป็นรุ่นพี่ หรือแค่อยากจะรู้ แต่ผมไม่ อ้าย เฮ้ยเซนกะ นายอยู่ในนั้นมาสักพักแล้ว นายโอเคไหม เออ ติดธุระหนักอ่ะ
เว้ยขยะแขยงหยุดนะเซนกา
แม่เจ้า เธอน่ารักมาก ดูเหมือนว่าการที่เธอมีแฟน ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกของผมที่มีต่อเธอหายไปเลย แต่ผมจะไม่เอาความรู้สึกของผมมาทำให้เธอรู้สึกหนักใจ และผมจะรักษาทุกอย่างไว้เหมือนเดิม ไม่กี่วันถัดมา
นี่เซนกะ ฉันขอยืมเสื้อวอร์มนายสำหรับคาบพละหน่อยได้ไหม
อ้าว ของเธอหายไปไหนล่ะ
เออนายขี้ร้อนไม่ใช่เหรอ ฉันแค่คิดว่าถ้านายไม่ใช้ฉันขอยืมจะได้ไหมนะ ฉันถามเพื่อนๆคนอื่นแต่เขาก็ไม่ได้เอามากันนะ
อืม เอาไปสิ แต่มันอาจจะค่อนข้างใหญ่ไปสำหรับเธอนะ
เดี๋ยวฉันรูดซิปแล้วพับแขนเสื้อเอาก็ได้
มิโฮะใส่เสื้อวอร์มตัวโคร่ง พระเจ้า พนันได้เลยว่าเธอคงจะดูน่ารักมากแน่ๆ เธอเอาของฉันไปใช้ได้เลยอ๋อ แต่เดี๋ยวก่อน เอาน่า มันคงไม่เหม็นมาก
หา
เออ ฉันก็ซักมันอยู่บ้างนะ แต่ถ้าเธอรู้สึกไม่โอเค ก็ถอดมันออกแล้วกัน
ฮะนายหมายความว่าไงอะ
เธอก็รู้ว่าเสื้อนั่นมันเป็นของฉัน ดังนั้น เออ ฉันหวังว่าความงี่เง่าของฉันจะไม่ไปติดตัวเธอนะ
<laughs> นายตลกจังเซนกาโอเคขอบคุณนะ วันนี้ฉันลืมชุดพละทั้งชุดได้ยังไงกันเนี่ยแย่จริงๆเลย
<laughs> เดี๋ยวนะ เธอจะใส่เสื้อของผมทับลงบนชุดชั้นในของเธอตรงนั้นเหรอ
ทุกอย่างโอเคไหม หรือว่าฉันไม่ควรที่จะ
ไม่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 เต็มที่เลย ใช้มันอย่างที่เธอต้องการเลย
ขอบคุณนะ
เฮ้ย ผมไม่คิดเลยว่าการให้ยืมชุดพละกับผู้หญิง มันจะทำให้ผมประหม่าขนาดนี้ พวกที่ให้ยืมชุดพละได้ง่ายๆ ต้องหวังผลอะไรบางอย่างแน่ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ทุกๆวันเลย วิชาพละศึกษา มิโฮะดูน่ารักมาก ในเสื้อวอร์มตัวโคร่งอย่างที่ผมคิดไว้ โอ้ เธอสังเกตเห็นผมแล้ว หวานจ้อย เธอเพิ่งโบกมือให้กับผม แขนเสื้อนั้นยังกับอยู่บนสวรรค์ เฮ้ย นายไม่หนาวเหรอ ไม่นะ ตอนนี้หัวใจของฉันโคตรอบอุ่นเลย อ๋ออ๋อโอเค แต่นายทำให้ฉันขนลุกนะ มิโฮะไม่ใช่แนวนักกีฬา
โอ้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 ย
แต่นั่นก็น่ารักมากเช่นกัน แต่เธอมีแฟนแล้ว ผมแน่ใจว่าใครก็ตามที่เธอเดทต้องหล่อและแสนดีสุดๆ บางทีผมอาจตัดใจจากเธอได้ ถ้าผมได้รู้ว่าเธอกำลังเดทกับใคร ผมไม่อยากทำตัวหน้าขนลุกกับผมที่ผมแอบชอบ ผมจะถามเธอตรงๆ นั่นคือสิ่งที่ผมคิด แต่ผมไม่กล้าที่จะถามเธอในวันนั้น วันถัดมา
เซนกาขอบคุณสำหรับเสื้อวอร์มนะ อ่ะ ฉันซักมาให้แล้วล่ะ
เออ เธอไม่ต้องซักก็ได้นะ
เสื้อมันใหญ่จนทำให้ฉันตกใจจริงๆตอนที่ได้ใส่มันน่ะนะ
นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอกระโดดข้ามแท่นไม่ได้เหรอ
เออฮะนายดูอยู่เหรอ โอ้ยน่าอายจังเลยอะ
อืม จริงๆแล้วฉันมีอะไรบางอย่างที่จะถามเธออะเราเจอกันตอนเที่ยงได้ไหม
ได้สิ แต่ทำไมไม่ถามตอนนี้เลยล่ะ
อืม ฉันอยากคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวน่ะ เธอมีแผนตอนกลางวันหรือยัง
เออเออไม่มีเลยล่ะ เข้าใจแล้ว ไว้เจอกันตอนกลางวันนะ
โอเค มาเจอกันที่บันไดนะ อยากคุยที่เงียบๆนะ
เออ
สีหน้าของมิโฮะนั่น เหมือนว่าเธอจะเดาออกว่าผมต้องการคุยอะไร อยู่ดีๆ ผมก็รู้สึกเสียใจที่ขอคุยกับเธอ ขณะที่ผมกำลังเดินไปที่บันไดตอนพักกลางวัน อ๋อ เธอก็ถึงแล้ว เฮ้ ขอโทษที่ให้รอนะ
ไม่เป็นไรเลย
เออ คือฉันอยากมีเรื่องจะถามเธอนะ
เดี๋ยวก่อน ฉันขอถามอะไรนายก่อนได้ไหม
ฮะ เออ เอาสิ
เออเออคือว่า นายเอาชุดวอร์มให้ใครยืมไปเหรอ
อะไรนะ
เพราะว่านายให้คนอื่นยืมไป นายเลยไม่ใส่มันถูกไหมล่ะ นายไม่เห็นต้องแสร้งทำเป็นว่านายไม่มีหรือไม่ใส่เพราะร้อนหรอก
ฮะ เธอกำลังพูดอะไรเนี่ย ทั้งหมดมันจริงทั้งนั้น ฉันเดาว่าในทางเทคนิคแล้ว ฉันก็มีมัน แต่ฉันถูกทับถมในเสื้อผ้า และคงถูกแมลงกัดกินไปแล้ว
ว่าว่ายังไงนะเออไม่นะฉันเข้าใจผิดไปหมดเลยอะ
ทำไมจู่ๆ เธอถึงมาถามถึงชุดวอร์มของผมล่ะ อืม ถึงตาฉันถามเธอบ้างแหละ เธอเอาชุดวอร์มของใครมาใส่มิโฮะ ผมหวังว่าคำตอบของเธอ คงไม่ใช่หนึ่งในเพื่อนของผม
ถ้าหมายถึงอันนี้ของน้องสาวน่ะ
อะไรนะ เดี๋ยวก่อน นี่ผมเข้าใจผิดไป และรู้สึกหดหู่และไม่มีเหตุผลงั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราสองคนกังวลเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เธอหมายความว่ายังไง
เราสองคนกังวลว่าอีกฝ่ายจะมีแฟนน่ะ
เออ ใช่ นั่นคือสิ่งที่ฉันกังวล แต่เธอก็ด้วยเหรอ มิโฮะ
นายนี่มันโง่จริงๆเลยอะเซนกะ จริงๆ ฉันโอเคกับการซ่อนแบบนี้อยู่หรอกนะ แต่พอเห็นทุกคนยืมเสื้อวอร์มของแฟน ฉันก็รู้สึกอิจฉาขึ้นมาน่ะ ดังนั้นฉันจึงโกหกนายและบอกว่าฉันลืมเอาชุดพละมา ถ้าใส่เสื้อวอร์มของนายไม่ได้ แค่ยืมเสื้อสเวตเตอร์ก็ยังดีน่ะ
ว่าไงนะ
นายโกรธที่ฉันโกหกเหรอ
ไม่เลย แต่ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
<laughs> ฉันก็ด้วย ฉันดีใจที่ได้ยินว่านายยังโสดอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามอะไรมากกว่านี้หน่อยจะได้ไหมอะ
แม้ผมจะรู้ว่าเธอกำลังจะถามอะไร ฮะ เบาหน่อยสิเจ้าหัวใจ มันเต้นแรงเกินไปจนผมไม่ได้ยินเสียงของมิโฮะเลย
เซนกะนายมาเป็นแฟนกับฉันได้ไหม
ได้สิ ได้โปรดให้ฉันเป็นผู้หญิงที่ผมชอบ ก็ชอบผมเหมือนกัน เหมือนฝันที่เป็นจริง หลังเลิกเรียนวันนั้น เราไปร้านเสื้อผ้ากัน เธออยากได้ชุดวอร์มสีอะไรอ่ะ
เอ้ย จู่ๆฉันก็รู้สึกแย่ที่ให้นายแค่ซื้อมันมาเพื่อให้ฉันได้ใส่น่ะ
ไม่เอาน่า ตัวเก่าของฉันมีรูไปแล้วนะ
โอเค งั้นตัดสินใจแล้วล่ะ น่ารักจังเลยมิโฮะ <laughs> แฟนให้ยืมมานะโอ้ยอิจฉาจังฉันขอใส่แบบเดียวกันบ้างได้ไหม
แฟชั่นใหม่ในโรงเรียนกลายเป็นเสื้อสเวตเตอร์ของแฟนแทน
ฉันอุ่นใจมากเลยนะที่ได้สวมเสื้อของนายน่ะ
ผมก็รู้สึกปลอดภัย เมื่อเธอสวมเสื้อสเวตเตอร์ของผมด้วย หรือนี่คือความหมายของการเป็นเจ้าของ
ฉันน่ะก็อยากให้นายมีอะไรที่เป็นของฉันเหมือนกันนะ
เอ่อ งั้นฉันจะใส่อะไรดีนะ
เสื้อสเวตเตอร์ของฉันเป็นไงอะ
เล็กเกินน่า
ก็ถูกของนายเนาะเออฉันดูแล้วล่ะ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมก็เริ่มสวมเนคไทสีแดง และแน่นอนว่ามันเป็นของมิโฮะ ผมมีความรู้สึกที่เราเพิ่งสร้างแฟชั่นใหม่ขึ้นมา
เนคไทมันเบี้ยวหมดแล้วนะ
ขอบคุณนะครับ